อาหารนั้นสำคัญอย่างไร อาหารสำหรับร่างกายที่มีใจครอง กับร่างกายที่ไม่มีใจครอง คำว่าร่างกายที่มีใจครอง ให้ความหมายถึงวิญญาณ ส่วนที่เป็นจิตวิญญาณ ส่วนที่ไม่มีใจครอง ก็คือไม่มีจิตวิญญาณครองอยู่ในร่างกายนั้น อาหารมีความจำเป็นและเป็นประโยชน์กับร่างกายทั้งสองแบบ ซึ่งจะให้ความหมายเป็นสองส่วน ส่วนร่างกายที่ไม่มีใจครอง เช่นต้นไม้ ย่อมจะไม่มีความยุ่งยาก กับการกิน การบำรุง ดังนั้นอาหารก็จะให้ผลเป็นสองอย่าง อย่างที่หนึ่งเพื่อบำรุง อย่างที่สองเพื่อบำเรอ ท่านทั้งหลาย การบำรุงนั้นได้แก่อาหารประเภทหล่อเลี้ยงให้เติบโตและมีชีวิตอยู่จริงๆ เช่น ต้นไม้กินน้ำ ปุ๋ยอากาศ วัวควายกินหญ้ากินน้ำ เป็ดไก่กินแกลบกินรำ และคนกินข้าว อย่างนี้เรียกว่าอาหารบำรุง ทุกๆชีวิตขาดไม่ได้ ถ้าไม่กินตามคราวที่ควรจะกิน ก็จะเกิดความทรุดโทรมและไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง สุดท้ายก็ต้องตายไปนั่นเอง ส่วนอาหารประเภทที่สอง คืออาหารที่พูดถึงการบำเรอ ชีวิตที่มีใจครองเท่านั้นที่ต้องการ อาหารประเภทนี้ได้แก่สิ่งบำเรอทางใจ เช่น รูปที่สวย การประดับตกแต่งหรูหรา เสียงเพลงเพราะๆ กลิ่นหอมรวยรื่น ตลอดจนคำสรรเสริญเยินยอ และการสวนเสกระซิกกระซีต่างๆ เหล่านี้เป็นอาหารเหมือนกัน แต่เป็นอาหารที่บำเรอ แม้กระทั่งบุหรี่สุราก็อยู่ในประเภทอาหารที่บำเรอเช่นเดียวกัน ใช่ จำเป็นสำหรับร่างกายที่มีใจครองเท่านั้น แต่มิได้จำเป็นสำหรับต้นพืชใบหญ้า แต่หากทว่าเราจะตรึกตรอง อย่างพินิจพิเคราะห์เฝ้าสังเกต จะเห็นได้ว่าเกษตรกรบางกลุ่มก็เลี้ยงวัวด้วยการเปิดเพลงให้วัวฟัง เกษตรกรที่ปลูกต้นไม้ก็เปิดเพลงให้ต้นไม้ฟัง ทำให้ต้นไม้นั้นเบิกบานเจริญวัยเจริญเติบโตเร็วและให้ผลผลิตค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆ ซ้ำยังต้านทานโรคภัยต่างๆ มันมีคำถามว่า เอ๋ ต้นไม้เป็นร่างกายที่ไม่มีใจครอง ไม่มีจิตวิญญาณครอง ทำไมถึงต้องฟังเพลงด้วย ท่านทั้งหลาย สังขารที่ตั้งอยู่นั้นเป็นที่อาศัยของดวงจิตดวงวิญญาณหลายรูปแบบ ถ้าสังขารธาตุสี่ในร่างกายมนุษย์ก็มีวิญญาณครองเป็นเจ้าของร่างนั้น แต่ถ้าเป็นต้นไม้ก็ยังจะมีลุกขเทวา ถ้าเป็นธรณีแผ่นดินก็ยังมีภูมิเทวา ยังมีอีกหลายหลายอย่างแม้กระทั่งในบ้านเรือนก็ยังมีผีเรือน แม้กระทั่งในยวดยานพาหนะที่พวกท่านได้ขับเคลื่อนอยู่ก็ยังมีแม่ย่านางในเรือในสิ่งของที่ท่านใช้ในชีวิตประจำวันนั้นๆ ดังนั้นจิตวิญญาณหรือยานครองหรือสิ่งต่างๆที่เข้ามาอยู่อาศัยในสังขาร ไม่ว่าจะเป็นสังขารที่มีใจครองหรือไม่มีใจครอง ย่อมปรารถนาสิ่งที่บำรุงและบำเรอเช่นเดียวกัน ดังนั้นในพระสัทธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะพูดถึงสิ่งที่เป็นรูปหนึ่งและกล่าวไปถึงสิ่งที่เป็นนามถึงสี่ส่วน อยากให้ท่านทั้งหลายตรึกตรองเรื่องเหล่านี้ให้ดี ชีวิตเป็นรูป แต่ชีวาเป็นอารมณ์ และชีวิตที่เหมาะสมและสมบูรณ์ที่สุดต้องมีชีวิตและชีวา ก็คือมีความสมบูรณ์ภายนอกที่เป็นรูป เราเรียกว่ากายภาพ และมีความสมบูรณ์ภายใน คือมีความเบิกบานมีความสุขนั่นเอง เรื่องราวต่างๆที่กล่าวมานี้น่าจะเพียงพอต่อท่านผู้รู้ หรือผู้ที่ปรารถนาจะเข้าถึงการดำเนินชีวิต อันสามารถสร้างประโยชน์และเป็นคุณูปการแก่ตัวท่านเองโดยแท้